มาครับ สวัสดีครับ บรรยากาศฝนตกครับ ตอนนี้เราอยู่ใต้ทางรถไฟนะครับ ครับฝนก็ตกนะครับ ไปไม่ได้ครับตอนนี้เราติดอยู่ที่ทางรถไฟนะครับ อาศัย ทางรถไฟด้านบนนะครับ นี่ครับ เป็นที่หลบฝนนะครับ ฝนตกแรงมากเลยครับ เรามาดู ที่เขาตกเบ็ดครับที่สะพานนะครับ ก็ไปไม่ได้ครับนี่ครับ ก็เป็นในส่วนตรงคลองจิกครับ ก็จะมี ที่มาตกเบ็ดนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ รถไมคโครครับ ก็จอดระหว่างการพักอยู่นะครับ ครับ ก็จะเห็นที่คนงานเขาเดินมาที่รถแล้วครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูเสาตอม่อครับ ที่เขาหล่ออยู่ทางด้านฝั่งทางรถไมคโครสีส้มสีเหลืองทางนู้นนะครับ ก็จะซูมเข้าไปให้เห็นนะครับ ว่าเป็นแถวแนวตรงมามันจะสวยงามขนาดไหนนะครับ แต่นี้ฝนยังตกอยู่นะครับ ก็รอให้ฝนซาก่อนนะครับ ว่า ตกแบบไม่มีเขามีฝนนะครับ ก็เห็นแต่ฟ้าครึ้มมานึกว่าจะไม่ตก อันนี้ก็ตกค่อนข้างแรงครับ แล้วตก มาสักประมาณ 3-4 นาทีได้ครับ ก็ดูแล้วไม่น่าจะหยุดง่ายๆครับ แต่ก็จะรอครับรอให้ฝนหยุดตกก่อนครับ นะครับ ก็จะเห็นที่เขาหล่อเสร็จนะครับ ก็จะเป็นเสาตั้งขึ้นไปครับ สวยครับ อย่างนี้ครับยังมีสะพานให้หลบนะครับ ก็ ถ้าไม่มีสะพานให้หลบก็ไม่รู้จะไปไหนครับอันนี้ฝนก็เริ่มลมพัดมาแล้วเริ่มสาดเข้ามาแล้วครับ เดี๋ยวต้องถอยหลังมาหน่อยครับ เพื่อไม่ให้โดนฝนนะครับก็ นี้เราก็อยู่ใต้สะพาน ฝนตกค่อนข้างแรงครับนะครับ ดูน้ำด้านหน้าครับเนี่ยครับ นะครับ ตกแรงมากครับฝน เดี๋ยวดีหน่อยครับ ได้ตอหม้อสะพานได้คานสะพานเป็นที่บังฝนด้วยครับ เดี๋ยวรอให้ฝนซาๆครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูตอหม้อครับ ที่เขาหล่อเสร็จแล้วเขาถอดแบบมาแล้วมันจะตั้งเรียงกันสวยขนาดไหนครับ ถ้ามองระยะไกลๆนะครับ เอาครับพี่น้อง ตอนนี้ไม่มีท่าทีว่าจะหยุดเลยครับ หนักกว่าเดิมอีกครับ พี่น้องครับ ดูครับเห็นสายฝนไหมครับ ตกแรงมากครับตอนนี้ นี่มันหน้าอะไรก็ไม่รู้ครับ น่าจะเป็นหน้าฝนมากกว่าครับ ดูแล้วไม่น่าจะมีหน้าหนาวนะครับ ประเทศไทย ครับพี่น้องเห็นไหมครับ ดูในน้ำนะครับ เม็ดฝนลงเม็ดใหญ่มากเลยครับ เดี๋ยวก็รอดูอีกสักพักครับ ดูว่ามันจะหยุดไหมครับ ก็ดูไปเรื่อยๆครับ นี่หล่อได้กี่ต้นครับ
โอ้หลายตรงเนี่ย จำไม่ได้
อันนี้รับเป็นช่วงๆเหรอครับ
ใช่
โอ้ นี่ครับ เราก็จะเห็นรถไมคโครข้างหน้าครับ อันนี้ก็จะเป็นเสาตอม่อครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ เราซูมให้เห็นเลยครับ อันนี้ต้นนี้ก็จะเป็นต้นที่หล่อเสร็จแล้วนะครับ ครับ เราก็จะเห็นไกลๆนะครับ เสาตอม่อที่หล่อเสร็จแล้วครับ เห็นไหมครับ เป็นแถวสวยงามมากเลยครับ ก็จะอยู่ในช่วงนู้นครับ ทางค่อนข้างเละครับ มันเป็นในส่วนที่เขาก่อสร้างครับ เราไม่สามารถที่จะเข้าไปดูได้ครับในพื้นที่ ก็เราจะได้อยู่ในส่วนรอบนอกครับ ก็ตะกี้ครับจะมีรถไฟวิ่งผ่านมาครับ ก็ถ่ายให้ไม่ทันได้ช่วงท้ายๆหน่อยครับ นี่เราอยู่ใต้ทางรถไฟพอดีครับ พอดีรถไฟวิ่งมา เราก็เลยเก็บบรรยากาศภาพให้ชมครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพมุมสูงครับ นี่เราจะขึ้นมาบนทางรถไฟนะครับ ก็ระวังหน่อยครับ เดี๋ยวเผื่อรถไฟมาต้องดูซ้ายดูขวาดีครับ นะครับ ด้านนั้นก็จะเป็น ด้านที่เขากำลังใส่แบบอยู่นะครับ ก็ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ส่วนด้านนู้น ก็หล่อมาแล้วครับ หล่อใกล้เสร็จนะครับ นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ใครที่รับชมจนจบนะครับ ก็ฝากขอบคุณนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องนะครับ สวัสดีครับ